ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในตำบลสามงามและตำบลรังนกของอำเภอสามงามนะคะหลายครอบครัวอพยพเข้าของออกไปพักอาศัยอยู่ริมถนน โดยเฉพาะที่บ้านเนินยุ้งระดับน้ำเพิ่มขึ้นรวดเร็วไหลเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า 90 หลังบางจุดเนี่ยระดับน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกหมู่บ้านแทน
รถมั่งแล้วก็ใช้แบบเนี้ยแล้วที่ ป้ามาป้าก็ลุยน้ำเอาแต่ส่วนมากใช้รถแบบนี้ไถนา
รถไถนาแล้วก็เรือ
เรือ เครื่อง
เรือเครื่อง รถกระบะรถมอไซค์นี่เข้าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้กระบะพอได้แต่ถึงพื้น
อ๋อ
คนขับเลย
เช่นเดียวกับที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะระดับน้ำในคลองสาขาของแม่น้ำยมก็สูงขึ้นล้นตลิ่งไปท่วมชุมชนชาวบ้านต้องเร่งเครื่องย้ายเครื่องมือการเกษตรรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงขึ้นมาริมถนนเพื่อความปลอดภัย ที่แม่ฮ่องสอนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในตำบลผาบ่องเมื่อ10 วันก่อนบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรร้านค้าเสียหายจำนวนมาก ชาวบ้านบอกว่าเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะ
ตรงจุดนี้คงจะทำการค้าขายไม่ได้ระยะหนึ่งเนาะก็อาจจะเข้าไปในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนอาจจะไปหาเช่าร้านเพราะว่าเราต้องทำมาหากินอะเนาะเราต้องมีรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราถ้าเราจมอยู่ตรงนี้ทุกๆวันรายได้มันจะไม่มามันจะไม่เกิดเพราะว่ามันจะไม่ได้นับเป็นวันเป็นเดือนนะมันจะนับเป็นปี
สำหรับบ้านผาบ่องตำบลผาบ่องมีบ้านเรือนเสียหายกว่า 40 หลังคาเรือนนะคะ ในจำนวนนี้เสียหายสิ้นเชิง 5 หลังค่ะ สามารถฟื้นฟูให้กลับเข้าพักอาศัยได้แล้วบางส่วน และฝนที่ตกต่อเนื่องเกือบ 1 ชั่วโมงในอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมถนนสายชัยภูมินครสวรรค์บริเวณหน้าวัดบ้านหนองบ่อและวัดหนองไผ่โดยระดับน้ำไหลเข้าท่วมภายในวัดซึ่งพระสงฆ์ต้องอพยพเข้าของขึ้นสู่ที่สูงชาวบ้านตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าสาเหตุเกิดจากการทำถนนที่ยกสูงขึ้นและมีเกาะกลางถนนทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาค่ะ
ไปดูที่จังหวัดยโสธรนะคะลำเซบายล้นตลิ่งท่วมหมู่บ้านโพไซตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วบ้านเรือนได้รับผลกระทบไปกว่า 40 หลังคาเรือนระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 20-50 เซนติเมตรชาวบ้านใช้วิธีเดินลุยน้ำเข้าออก ชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องหลายคนเร่งยกทรัพย์สินยกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นบนชั้น2ของบ้านส่วนบ้านชั้นเดียวก็พยายามนำโต๊ะเก้าอี้มารองให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันความเสียหายค่ะ